คือผมเลือกที่เป็นFacebook Stream เพราะว่า หลายๆคนมี ID Facebook อยู่แล้วล่ะ มันก็น่าจะได้แชทด้วยพิมพ์ด้วยได้นะครับสำหรับคนที่มีคำถามเพิ่มเติมนะ สามารถพิมพ์ถามมาได้เลยครับ แต่ถ้าใคร อายที่จะถามครับ ก็สามารถที่จะ ส่งข้อความมาในกล่องข้อความ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบภายหลัง ส่วนตัวให้ได้ อ่ะ เราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สำหรับ EP แรกผมจะพูดถึงเรื่องของ Best form รูปทรงที่ดีที่สุดของแต่ละค่าสายตา ผมเลือก EP นี้มาเป็นตัวเริ่มต้น เพราะว่า Best form เนี่ยเป็นพื้นฐานของ เลนส์เลยครับ เพราะการเกิดค่าสายตามันก็เกิดจาก ความโค้งของเลนส์ก่อน ความโค้งที่แตกต่างกันหรือเท่ากันจนเกิดเป็นค่าสายตานะครับ เราก็เลยมีฟอร์มของเลนส์แต่ละชนิดที่มัน แตกต่างกัน ทีนี้ ฟอร์มที่กำลังพูดถึงเนี่ย มันก็ไม่ได้พูดถึงแค่เลนส์ชั้นเดียวอย่างเดียว มัน อ้างอิงไปถึงเลนส์2ชั้นแล้วก็เลนส์ไร้รอยด้วย ถ้าฟอร์ม มันออกมาเป็นฟอร์มที่ไม่ดีแล้ว มันจะเป็นชั้นเดียว2ชั้นหรือไร้รอยมันพังเหมือนกันหมดเลยครับ เพราะฉะนั้น best form ความโค้งของเลนเนี่ยเป็นหัวใจหลักของ เลนส์สายตา อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เมื่อพูดถึงฟอร์มครับ มันก็จะแบ่งเป็นฟอร์มของเลนเบอร์บวกกับฟอร์มของเลนเบอร์ลบ ซึ่งฟอร์มของเลนเบอร์บวกเนี่ยก็มี3เบอร์ลบก็มี3ครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือมันมี meniscus นะครับ ซึ่งศัพท์ตรงเนี้ย ผมแปลเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆแล้วกันว่ามันเป็นเลนส์ที่เป็นลักษณะของทรงเสี้ยวจันทร์ มันเป็นฟอร์มที่ดีที่สุด เวลาทำค่าสายตาครับ ตัวนี้แหละคือฟอร์มที่ดีที่สุด ครับ แต่คุณก็จะเห็นว่ามันจะมี biconvex เป็นนูน2ด้านนะครับ แล้วก็เป็นแบนด้านหนึ่งนูนด้านหนึ่ง เบอร์ลบก็จะมีเว้า2ด้าน แบนด้านหนึ่ง แล้วก็เว้าด้านหนึ่ง ไอ้ฟอร์มที่อยู่หลังจากนั้นเนี่ย มันเป็นฟอร์มรอง เป็นฟอร์มที่แย่กว่าฟอร์มที่เป็นเลนส์เสี้ยวจันทร์ แล้วทำไมมันต้องมีในเมื่อมันมีฟอร์มที่ดีที่สุดแล้วจะต้องมีฟอร์มอื่นๆทำไมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มที่หลัง แต่อธิบายคร่าวๆว่าการเกิดค่าสายตาก็คือเกิดจากโค้งหน้า ลบด้วยโค้งหลัง อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูนะ โค้งหน้าบวก6โค้งหลังบวก2ครับ มาลบกันก็เหลือบวก4เพราะฉะนั้นตัวนี้คือค่าสายตาบวก4ทีนี้บวก4เหมือนกันแต่เป็นฟอร์มแบบนูน2ด้านล่ะ ก็จะเป็นบวก2กับลบ2ครับ ลบลบเป็นบวกเนาะ ก็จะได้ค่าสายตาบวก4แบบ เป็นฟอร์มนูน2ด้าน แล้วก็โค้งหน้าเป็น base 4ข้างหลังเป็นแบนนะฮะ มันก็จะได้เป็นค่าสายตาบวก4เนี่ย3ตัวเนี้ยคือบวก400บวก 4.00 เหมือนกันหมดเลย แต่ มันมีประสิทธิภาพไม่เหมือนกันนะ มันให้คุณภาพในการมองเห็นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยผมก็จะอ้างอิงจากตารางของSearching ของ Elslip มันพูดถึงเรื่องของ base curve กับแต่ละค่าสายตาครับ กรุ๊ปที่มันได้กำหนดเอาไว้เนี่ย ในตลาดส่วนใหญ่ก็จะมี base curve 0.5 base 0 ก็มีนะ base 2 base 4 base 6 base 8 base 10 นั่นคือตัวฟอร์มของ curve ที่จะคุมว่า เลนจะมีความโค้งแบบไหน หลายๆคนที่เคยสั่งแว่นกันแดดแล้วมันมีความโค้ง คุณก็อาจจะต้องสั่งเลนโค้งมากหน่อยก็อาจจะโค้ง 8 โค้ง 6 อะไรแบบนี้ เนี่ยแหละครับ นั่นคือ base curve แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น base curve ของมัน มันก็ไปอ้างอิงกับค่าสายตาด้วย มันก็เลยมีกรุ๊ปออกมา ค่าสายตา 00 เนี่ย มันก็จะไปตรงกับ base curve 6 เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณเลือกเบอร์ 00 แล้วทำออกมาเป็น base curve 6 โอเค มันให้ภาพ ให้คุณภาพของเลนได้ดีที่สุด มันก็จะเกิด error ได้น้อยที่สุด สายตา-5ก็จะ คาบเกี่ยวระหว่าง base 2กับ base 4คุณจะเลือก base ไหนก็ได้ มันก็แล้วแต่ อะไรแบบนี้ครับ โดยฝั่งแนวนอนจะเป็นค่าสายตานะใน lens power ส่วนฝั่งแนวตั้งจะเป็น base curve ในสมัยก่อนเนี่ยจะมี base curve มากถึง base 25 แต่ปัจจุบันเนี้ย เนื่องจากว่าเลนส์หนาๆเนี่ยแล้วก็ดุนนูนะมันไม่เป็นที่นิยมมันหนัก เขาก็เริ่มเปลี่ยนรูปแบบใหม่ครับมาเป็น base ไม่เกิน base 10นะตอนนี้ผมคิดว่าไม่เกิน base 10จริงๆ สามารถไปโหลดตารางนี้เองได้นะ โดยเนี่ย ตัวโน้ตที่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ Searching Ellipse เนี่ยคุณไป search หาดูได้ ซึ่งมันจะบอกได้ว่าคุณ มีค่าสายตาแบบนี้ควรจะใช้ base curve แบบไหนดีนะ อ่ะ เอาล่ะ ทีนี้การมองเห็นเนี่ย ค่าสายตาที่เลนเนี่ยบวก 400 ที่ center ก็จริง แต่เมื่อไหร่ที่คุณมองหลุดออกจาก center มันก็จะเกิดค่าสายตา ทีนี้รูปตาที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยที่ผม เอาเมาส์ชี้ให้ดูเนี่ย มันคือส่วนที่เป็นดีไซน์แบบเป็น flat lens หรือเลนที่ค่อนข้างจะขัดมาให้แบนครับ มันก็จะเกิด error เมื่อเรามองหลุดจาก center กลายเป็นบวก 4.30 มีเอียงโผล่เข้ามาด้วยครับ พอเหลือบออกมาไกลอีก มันทะลุไปบวก 500 เลย แล้วก็มีเอียงอีกเกือบ100 ด้วยสาเหตุนี้แหละครับ มันก็เลยทำให้ทุกครั้งที่เรามองหลุดจาก center มันก็จะเกิด error ทุกคนที่มีค่าสายตาจะสั้นจะยาวรู้อยู่แล้วว่าการมองบริเวณด้านข้างของเลนส์มันจะให้ภาพมัว แต่เพียงแต่ว่าเลนส์ที่ถูกขัดมาเป็นแบบทรงแบนน่ะ หรือพยายามที่ทำให้เลนส์มันแบนกว่าปกติเนี่ย มันให้ ภาพที่แย่กว่า โดยตัวแปรของมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 อย่างด้วยกันครับ 1 ก็คือ ค่าสายตา 2 ก็คือฟอร์มของเลนส์เมื่อกี้เราพูดแล้วนะว่าฟอร์มของเลนส์เป็นยังไงบ้าง 3 ก็คือองศาในการกรอก คือคุณกรอกจากตรงกลางอ่ะออกมา กี่มิลกี่องศา มันก็จะ error ตามนั้นครับ แล้วก็ 4 ก็คือระยะห่างของ VD หลายคนอาจจะไม่รู้จัก VD ครับ VD ก็คือระยะห่างของเลนส์แว่น กับตา ครับ ถ้าแว่นมันห่างหน้า แว่นมันชิดหน้า ก็จะมีความแตกต่างของ VD ที่ไม่เท่ากัน ทีนี้ผมจะให้ดูอ้างอิงแล้ว เลนส์ที่ถูกขัดมาเป็นแบบ best form กับ flat form มันจะให้ความชัดบริเวณด้านข้างที่แตกต่างกันครับ เลนส์ที่ขัดมาเป็นเลนส์แบนเนี่ย มันจะให้ error บริเวณด้านข้างมากกว่า นั่นหมายถึงมันมัว ในขณะที่ best form นั้นให้ความมัวที่น้อยกว่า อันนี้ผมจะพูดเฉพาะตัวแปรของฟอร์มเท่านั้นนะ มันยังมีเรื่องของกายภาพในการมองอีก ทีนี้ best form ควรจะต้องเป็นแบบไหนล่ะ เมื่อกี้นี้ผมก็ให้ กลับไปดู ว่า best form เนี่ยอยู่ตามตารางนี้ฮะ สายตา-2อ่ะต้องเป็น base 4อะไรแบบเนี้ย นี่คือการดูว่าแล้ว best form ต้องเป็นแบบไหน แล้ว flat form อ่ะ คือคุณต้องการให้เลนส์แบน ซึ่งเลนส์แบนเนี่ยไม่ใช่เลนส์ aspheric ที่คุณเข้าใจนะ flat form คือเลนส์แบนไม่ใช่ aspheric นะ ย้ำอีกทีหนึ่ง ทีนี้ผมจะให้ดู error อันนี้เป็นอ้างอิงจาก Optic Campus นะครับ สายตาบวก 400 ครับ โดย best form ในอดีตเนี่ยต้องใช้โค้งหน้าถึง base 10อะ ในขณะที่เลนส์แบนครับใช้ base 6ถึงจะได้บวก 400 เหมือนกันนะ คุณก็มาดูความหนาครับ มันหนากว่ากันประมาณ 1 มิล มันหนักกว่า มันนูนอะเลนมันนูนมากกว่าครับ แต่คุณมาดูตรงนี้ที่น่าสนใจครับ นั่นคือ oblique astigmatism บรรทัดสุดท้ายครับ มันคือ error ของค่าสายตาที่เกิดขึ้นครับ เมื่อคุณเหลือบออกจาก center มัน ครับ มันจะมี error อยู่แค่ 0.07 diopter เท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณเลือกขัดเป็นเลนที่แบน แน่นอนว่ามันบางกว่าแบนกว่าครับ แต่ผลที่เกิดขึ้นมันเกิด error มาเกือบ 100 เลยนะ error ในที่นี้เป็นสายตาเอียงนะ อ่ะพอมาดูเทียบกับเลนส์แบนกับ aspheric จะสังเกตเห็นว่ามันใช้ ด้านหน้าเป็นโค้ง 6 เหมือนกันครับ แต่เลนส์กลับบางกว่านะ น้ำหนักก็น้อยกว่าครับ ความนูนก็น้อยกว่าอีก แต่ error ฮะ error มันมีเข้าเทียบเท่ากับ best form เลย วันนี้ผมยังไม่พูดเรื่อง aspheric นะ แต่ว่าให้ดูอ้างอิงว่า aspheric นั้นมันต่างกว่า มันต่างกับเลนส์แบนนะ ที่เราเรียกกัน อ๋อ นี่คือเลนส์โค้งแบน มันไม่ใช่โค้งแบนนะ เลนส์ aspheric ไม่ใช่โค้งแบน ให้แยกครับ ผมต้องการที่จะชี้แจงให้เฉยว่า เลนส์แบนโค้งแบนเนี่ย มันไม่ใช่ aspheric นะครับ มันคนละตัวกัน ไปดูตารางข้างล่างสุดสุดท้ายครับ เมื่อเราเทียบ best form กับ aspheric เนี่ย เราพบว่า error ของสายตาเอียงที่เกิดขึ้นมันมีขนาดน้อย ใกล้เคียงกันเลย แต่ผลดีของ aspheric ที่ได้มาคือเลนส์มันเบากว่า มันบางกว่า มันแบนกว่า แล้วมันก็นูนน้อยกว่าด้วย อันนี้จะเป็นอ้างอิงอีกแบบหนึ่งครับ ว่าถ้าสมมุติว่าผมทำเลนส์ค่าสายตานะ ขยายดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ ผมทำเลนส์ค่าสายตาครับ เป็นบวกขอโทษครับ เป็นลบ500โดยที่เป็นฟอร์มแบบเว้าสองด้าน เป็นเว้าด้านเดียว แล้วก็เป็นแบบทรงเสี้ยวจันทร์เนี่ย มันจะให้ความต่าง error ขนาดไหน อันนี้ผมใช้ แอปพลิเคชัน ของ d a r e l Meister นะครับ ค่าสายตาลบ500ที่ front curve เป็นลบ2ครับ ก็คือเว้าข้างหน้านั่นเอง ผมจะวงให้ดูข้างล่างเนี่ย นั่นคือ astigmatism error พูดแบบศัพท์ชาวบ้านนั่นคือค่าสายตาเอียงที่มันเกิด error ขึ้นมา เมื่อคุณเหลือบ หลุดจาก center ไป 10 มิลลิเมตรเนี่ย มันจะเกิด error อยู่ที่ 0.57 ก็คือมีเอียงเพิ่มเข้ามาอีก 50 อ่ะ ในขณะที่สายตาสั้นฮะ มันก็เกิด error เพิ่มขึ้นอีกลบ 0.46 ตีง่ายเกือบลบ 50 นั่นแหละ ส่วนของปริซึมเนี่ยผมขอละเว้นไปนะ อันนี้คือฟอร์มที่เป็นเว้าสองด้าน พอคุณมาเปรียบเทียบกับเลนส์ที่เป็นเว้าด้านเดียว คุณจะพบว่า ผมให้อ้างอิงก่อนนะ ลบ500 เหมือนกันนะ front curve ข้างหน้าเป็น base 0เห็นไหม ก็คือข้างหน้าเป็นแบนข้างหลังเป็นเว้า คุณจะพบว่า error ของสายตาเอียงนั้นมันมีขนาดที่น้อยกว่า รวมถึงค่าสายตาสั้นที่มัน error มาก็มีขนาดน้อยกว่า ปริซึมที่เกิดขึ้นก็มีขนาดน้อยกว่า เพราะฉะนั้น เราพอสรุปได้เลยครับว่า เลนส์ที่เป็นเว้าสองด้าน หรือว่านูนสองด้านเนี่ยเป็นฟอร์มที่แย่ที่สุด รองลงมาจะเป็นฟอร์มที่ข้างหนึ่งเว้าข้างหนึ่งแบน หรือไม่ก็ข้างหนึ่งนูนข้างหนึ่งแบน เนาะเราสรุปได้แบบนี้นะ ส่วนฟอร์มที่ดีที่สุดครับนั่นก็ยังเป็นฟอร์มแบบเสี้ยวจันทร์ อ่ะดูอ้างอิงต่อ เป็นสั้น 500 นะครับ ค่าสายตาตัวนี้ แล้ว front curve ด้านหน้าเป็น base 4 มาดู error มันครับ สายตาเอียง error มีหน่วยเป็นหลัก 0.0 นะสายตา ที่ error ก็เป็นหน่วย 0.0 นะปริซึมที่เกิดขึ้นก็มีขนาดที่ error น้อยกว่า อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเลนส์ทรงเสี้ยวจันทร์มันถึง ให้ภาพได้ดีกว่า นี่ผมยังไม่ได้พูดประเด็นอื่นนะ มันยังมีประเด็นอื่นอยู่ด้วยแต่ วันนี้เราเอาความเข้าใจเรื่องของฟอร์มอย่างเดียว <coughs> ทวนอีกทีหนึ่งครับ เว้าสองด้านดู error ของมันฮะ ประมาณ 50 เลยทั้งสั้นทั้งเอียง พอมาเป็นแบนด้านหนึ่งเว้าด้านหนึ่งครับ error มีขนาดลดลง พอเป็นเสี้ยวจันทร์ มันลดลงมากถึง error น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเลือก curve เลือก base curve ให้ถูกต้อง ใช้ฟอร์มเลนให้ถูก มันก็จะได้ error น้อย ผลที่ได้ก็คือเมื่อผู้ใช้มองหลุดออกจากศูนย์กลางไป มันก็จะให้ภาพชัดกว่านั่นเองเข้าใจความหมายนี้แล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุณจะเลือก curve มั่วๆ เอาเป็นฟอร์มแบบไหนก็ได้ ใช่ มันก็ได้ มันทำออกมาได้ แต่ คนที่ใช้เนี่ยเขาเห็นแล้วเขาสัมผัสได้ไม่ดี ไม่เท่ากันนะ รู้สึกไม่เหมือนกันเลย จากข้างต้นที่ผมกล่าวมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเว้าสองด้าน เว้าด้านเดียว หรือลงเลนส์ทรงเสี้ยวจันทร์เนี่ย ถ้าสมมุติว่า เราสั่งเลน 1.5 index นะ แล้วลบ 1,200 อ่ะ มันจะให้ฟอร์มแบบไหน มันจะมีหน้าตาแบบไหน ผลลัพธ์มันจะออกมาดีไหม ค่าสายตาลบ 1,200 ผมย้อนกลับไปให้ดูก่อน ค่าสายตาลบ 1,200 ครับ base curve ที่ต้องการคือ base 0.5 นะครับ อยู่บริเวณนี้ แต่ว่า base curve ที่ใช้ในการขัดเลนครับ มันมีเต็มที่แค่ base 10 เห็นไหม แสดงว่าเมื่อคุณขัด คุณได้ข้างหลังเป็นเว้าแน่ๆ และคือ 10 แต่คุณสั่ง 1,200 นี่ มันก็ยังขาดอีกลบ200 ถูกไหมฮะ คุณจะทำยังไงล่ะ คุณก็เลยต้องทำการ ขัดเพื่อให้เกิดเว้าอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมหารูปให้ดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ พอเลน base curve ขัดข้างหลังมันเต็มที่ได้ที่ -1,000 นั่นคือ base 10มันก็เลยขาดอีก -2 คุณก็เลยไปเติมข้างหน้าให้มันเป็นเว้าอีก -2 มันก็เลยกลายเป็นฟอร์มแบบเว้า2ด้านนั่นเอง นั่นคือสาเหตุว่าทำไม 1.5 สายตา -1,200 สั่งได้เนี่ยไม่ใช่ว่าโรงงานนั้นโอ้โหเก่งจังเลยทำ 1.5 index 1.5 สายตา -1,200 ได้เก่งมากเฮ้ย คือไอ้ทำได้อะใช่แต่ไอ้ใส่แล้วดีหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึงนะ เพราะฉะนั้นค่าสายตาที่เยอะๆเนี่ย มันควรจะอยู่ใน High Index เพราะว่าเพื่อจะรักษาฟอร์มที่เป็นฟอร์มแบบเสี้ยวจันทร์เอาไว้ พอคุณเลือก Index บางๆปุ๊บเนี่ย Base Curve ที่มันดันไม่ได้มันก็เลยต้องไปทำให้ข้างหน้ามันเป็นเลน ที่เป็นผิวแบน หรือไม่ก็เป็นเว้าสองด้านไปเลยเพื่อให้ค่าสายตามันดันถึง พอคุณรู้แบบนี้คุณยังจะสั่ง 1.5 Index -1,200 คุณบอกประหยัดลูกค้าประหยัดใช่แต่สิ่งที่เขาได้มามันใช้ไม่ได้เรื่อง ยิ่งสายตาเยอะ ยิ่งเกิด error เมื่อกี้นี้ตัวอย่างที่ให้ดูก็จะเป็น บวก400กับลบ500ใช่ไหมลบ500ยังเกิด error ขนาดนั้นน่ะ แล้วคุณคิดดูซิว่าอันนี้ลบ 1,200 มันจะเกิด error ขนาดไหน ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ให้ทุกคน อย่า ได้ขาย index ต่ำๆแล้วสายตาเยอะ บางโรงงานทำได้บางโรงงานทำไม่ได้โรงงานทำได้คุณบอกเก่งไม่ใช่นะ ไอ้ทำได้กับใส่ได้เนี่ย มันคนละความหมายใส่ได้ดียิ่งเป็นอีกคนละความหมายเลย มันเลยมี range ค่าสายตาที่เวลาคนดูใบสั่งเลนน่ะ มันจะมีช่วงค่าสายตาว่า index นี้ทำค่าสายตาได้เท่านี้นะ index นี้ทำค่าสายตาได้เท่านี้นะ เป็นกรอบเพื่อให้ได้ฟอร์มที่ดีสำหรับ ค่าสายตานั้นๆแต่ถ้าจะสั่งเกินมันได้ไหมมันก็ได้มันไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ มันก็จะได้ฟอร์มที่แย่ลงถัดๆไปเรื่อยๆอย่างวันนี้ก็มีเคสมาสั่ง ต้องการสายตา -1,800 ที่ index 1.6 มันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ฮะ เพราะว่าโค้งของเลนที่จะเอามาใช้ขัดอะ ตัว curve ของมันที่ใช้ขัดอะ มันมีเต็มที่แค่ base 10เว้าข้างหน้าด้วย ความหนาของเลนมันก็ไม่พออีก คุณเข้าใจไหมมันเป็นเรื่องของความหนาของเลนด้วยนะ เลน semi finish blank เนี่ยมันจะมีความหนาอยู่ประมาณสัก ประมาณสัก 17-18 มิลลิเมตร ความหนาของตัวเลนส์ขัดเนี่ย มันไม่ได้มีความหนามากพอที่จะไปขัด 1.6 แล้วเป็นลบ 1,800 โดยที่เว้า2ด้านได้อีก มันก็เลยเป็นเหตุว่า ไอ้คำว่าได้ของมันเนี่ยมันก็มีขอบเขตของมันในเรื่องของความหนาของเลนส์อีก สรุปง่ายๆ 1.5 index ลบ 1,200 ทำได้ไหมได้ดีไหมโคตรแย่ แย่มากๆครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ สำหรับ EP แรกผมใช้เวลาไม่นานเนาะน่าจะประมาณสัก20นาที25นาที อยู่ในเกณฑ์ที่ผม ต้องการ แต่ละ EP ผมก็คิดว่าใช้เวลาอยู่ที่ราวๆประมาณครึ่งชั่วโมง สัมมนาที่อยู่ในออนไลน์จะเป็นเชิงวิชาการซะมากกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเวิร์กช็อปนะ ก็ในอนาคตถ้าอะไรมันดีขึ้นก็อาจจะเริ่มทำสัมมนาที่เป็นแบบออฟไลน์แล้วก็มีการเวิร์กช็อปช่วย สำหรับใครที่อยากจะ ติดตามนะครับกดไลค์เพจของเราด้วย หรืออยากจะไปดูย้อนหลังแบบ HD ก็ไปดูใน YouTube ครับก็จะมีชื่อ YouTube ให้คุณไปติดตามผมด้วยละกันครับ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมแล้วไม่กล้าถาม หน้าเพจ ก็ ส่งเป็นข้อความเข้ามาในกล่องข้อความก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมไปตอบส่วนตัวให้ก็ได้ มันมีหลายเคสนะที่แบบ อยากได้เลนส์ถูกๆแล้วค่าสายตาเยอะๆโดยคุณสั่ง index น้อยๆเนี่ยอย่างนั้นแหละ พอคุณรู้แบบนี้ผมว่า คุณจะเริ่มไม่ค่อยอยากขายลูกค้าที่สั่ง 1.56 สายตาลบ 1,200 อะไรเงี้ยมัน ไม่ work อะมันแย่ คือฟอร์มจะเป็นตัวบอก <coughs> ทีเนี้ย เราเอาไปประยุกต์ใช้อะไรได้อีกครับฟอร์มของ Best form ของเลนส์เนี่ย คุณเอาไปประยุกต์ใช้กับเลนส์2ชั้นได้ คุณเอาไปประยุกต์ใช้กับเลนส์ progressive ได้ เพราะมันคือพื้นฐานครับชั้นเดียวยังไม่รอดเลยเลนส์2ชั้นเลนส์ progressive เนี่ยมีผลกับฟอร์มด้วยถ้าฟอร์มของเลนส์ชั้นเดียว2ชั้นไร้รอยออกมาฟอร์มไม่ดีก็พังเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นเลนส์ progressive ละกัน เลนส์ progressive เนี่ยมันซ้ำซ้อนกว่าครับเนื่องจากว่า สมมุติว่าเป็น00 add 200ข้างบนเป็น00ข้างล่างเป็นบวก200เมื่อกี้คุณรู้แล้วว่า00เนี่ยต้องเป็นโค้ง6ถูกไหม ในขณะที่บวก200เนี่ย มันต้องเป็นโค้ง8เว้ย แต่เลนส์ progressive อะด้านหน้าคุณจะทำยังไงให้โค้ง6กับโค้ง8มันอยู่ด้วยกันได้ในเมื่อ progressive ส่วนใหญ่อะโค้งหน้ามันเป็น base curve เดียว base 6ก็ base 6ไปเลย นั่นแหละมันเลยเกิดปัญหาครับ คุณก็ต้องเลือกว่าคุณจะรักษา base curve สำหรับเบอร์สายตา00หรือ base curve สำหรับเบอร์บวก200เอาไว้ อ่ะมันบังคับให้คุณเลือก ว่าถ้าสมมุติว่าทำ2อย่างอ่ะคุณก็เลยทำ progressive โครงสร้างหน้า เพื่อที่จะไปคุมตรงนี้ แต่คุณก็มาเจอปัญหาค่าสายตาข้างหลังอีก แล้วค่าสายตาจริงผมเป็น-4อย่างเงี้ย-4 add 200ขัดข้างหลังมันก็ได้ curve ที่ดีที่สุดแค่ curve แค่ไม่มองไกลก็มองใกล้อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นแหละมันเลยเป็นที่มาว่าปัจจุบันนี้เขาเริ่มพัฒนา Dual Surface ที่เป็นการขัด progressive ทั้งโค้งหน้าแล้วก็โค้งหลังครับเพื่ออะไรเพื่อให้ best form ของมันเนี่ยได้ทั้งมองไกลและก็ best form ของมองใกล้ค่าสายตามองใกล้เนี่ยมันได้ทั้งคู่ด้วย นี่คือประเด็นของมันในการทำ dual surface ครับ คุณจะได้ตอบได้สิว่าการขัด2ด้านในเลนส์ progressive เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้ได้ best form ไงเล่า ผมถึงพูดเรื่อง best form ก่อนเพราะว่ามันคือหัวใจหลักถ้าฟอร์มผิด จะเลนส์ชนิดไหนก็พัง วันนี้ขอจบ EP ที่1เพียงเท่านี้ครับ ใครอยากคอมเมนต์อะไรติชมได้นะครับผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขเอาจริงๆแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ ทำสัมมนาออนไลน์ปกติผมก็ไลฟ์อยู่แล้วนะแต่ รอบนี้ตื่นเต้นอยู่ ไลฟ์นี้จะเปิดไว้ดูย้อนหลังไหมจะเปิดไว้ดูย้อนหลังครับแต่ในเพจเนี่ยอาจจะหายากนิดนึงครับสามารถไปดูใน YouTube ได้นะครับผม มีใครอยากจะถามอะไรเพิ่มไหมครับ มีใครอยากถามอะไรไหม ผมพูดเร็วไปหรือเปล่า พูดชัดหรือเปล่า ใช้ศัพท์ทางการเยอะไปไหมอะไรแบบเนี้ย ลดศัพท์วิชาการหน่อย นี่ผมก็แปลนะปกติผมจะเรียกมินิสคัสผมก็เรียกเลนสร้างชื่อขึ้นมาเลนทรงเสี้ยวจันทร์อ่ะ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ นึกไม่ออก <laughs> จบไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ ปิดแล้วปิดแล้ว